สพป พิจิตรเขตหนึ่ง รวมเป็นหนึ่งรู้รักสามัคคี มีความรักความผูกพัน
สวัสดีครับ พบกันในเรื่องเล่าพิจิตรเขตหนึ่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งประจำวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้อยู่กับผมนายธรรมรัตน์สิงห์คันเป็นผู้ดำเนินรายการครับ และสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอเริ่มต้นกันด้วยข่าวของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิเวศ อินสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง พร้อมด้วยนางสาวน้ำอ้อยสุขเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง บุคลากรกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูจากโรงเรียนวัดบ้านไร่ ร่วมพิธีมอบบ้านให้แก่ครอบครัวสังพันธ์ โดยมีนางสาวธนิยาในพินิจ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธาน และได้มอบถุงยังชีพให้แก่ครอบครัวดังกล่าว โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตร ได้ร่วมกับอำเภอสามงามและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้บูรณาการความช่วยเหลือแก่ครอบครัวดังกล่าว เนื่องจากมีที่พักอาศัยชำรุดทรุดโทรมไม่ปลอดภัย อีกทั้งครอบครัวยังขาดแคลนยากจน อาศัยอยู่กับผู้สูงอายุที่มีบ้านอยู่ใกล้เคียง โดยสภาพของบ้านเดิมนั้นได้ผุพังเกือบทั้งหลังครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งท่านนิเวศอินสุบอและท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ท่านน้ำอ้อยสุขเลิศ
ต่อมาเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิเวศ อินสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง พร้อมด้วย ว่าที่พันตรีสุวิจิตรกันทา นายสิทธิศักดิ์เทพประสิทธิ์ นางสาวน้ำอ้อยสุขเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง และบุคลากรในสังกัด ได้ร่วมปลูกต้นไม้ที่บริเวณหน้าสนามเปตองของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร ในกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตใจ รวมถึงจิตสำนึก ให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน ได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติ เป็นการปลูกต้นไม้ในใจคน อีกทั้ง ช่วยป้องกันและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ลดมลพิษจากฝุ่นละอองและหมอกควันครับ
เอามาโอเคโอเค
และต่อมาเป็นวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิเวศ อินสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง พร้อมด้วยนางสาวน้ำอ้อยสุขเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพบปะให้กำลังใจผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษารวมถึงนักเรียน พร้อมทั้งติดตามความพร้อมด้านอาคารสถานที่ การจัดการเรียนการสอน ความปลอดภัยของนักเรียน การขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการดำเนินงานให้เป็นตามระเบียบ แนวปฏิบัติและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องของโรงเรียนในอำเภอสามงาม ได้แก่โรงเรียนสะยายชีมิตรภาพที่ เจ็ดสิบเก้า และโรงเรียนวัดเนินปอ รวมถึงโรงเรียนในอำเภอวชิระบารมี กล่าวคือโรงเรียนบ้านนิคมและโรงเรียนบ้านโนนทองครับ
ประมาณ
สัปดาห์แปดเก้าสัปดาห์ละครั้ง
สัปดาห์ละครั้งสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านบอกว่าไปตรงไหนก็บันทึกทุกครั้งเลยเล่มจะเริ่มเลยอันนี้สัปดาห์ละครั้ง ประเด็นที่หนึ่งเราต้องเป็นนักอ่าน
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งครับ ก่อนจากกันในวันนี้ พวกท่านสามารถติดตามพวกเราได้ สาม ช่องทางด้วยกัน ช่องทาง Facebook Page สพป พิจิตรเขตหนึ่ง ช่องทาง YouTube phichit หนึ่ง Channel และช่องทาง TikTok ประชาสัมพันธ์สพป พิจิตรเขตหนึ่งครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปครับสำหรับวันนี้ผมนายธรรมรัตน์สิงคารก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
พวกเราสพปพิจิตรเขตหนึ่ง รวมใจเป็นหนึ่งเชิดชูเกียรติดำรง เสริมการศึกษามีจัญญาที่ยืนยง ด้วยจุดประสงค์รวมมิตรไมตรี หล่อหลอมใจเพื่อให้เป็นหนึ่งเดียว เศษเพียงเสี้ยวในผลภัยรี มีความรักให้แก่กันปรารถนาดี ผูกมิตรไมตรี